ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก การตื่นขึ้นครั้งใหญ่ ควอนตัมของโลกก้าวกระโดดสู่ยุคใหม่ โลกที่สวยงามของเรากำลังอยู่ระหว่างวิวัฒนาการที่ไม่ธรรมดา เป็นการก้าวกระโดดควอนตัมในการเดินทางผ่านจักรวาล กระบวนการนี้เรียกว่าการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลก เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนและหลากหลายแง่มุมของจิตสำนึกของดาวเคราะห์โลก และโครงสร้างทางกายภาพของมัน การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลก เป็นการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ และด้านกายภาพของโลกเรา เนื่องจากมันเพิ่มการสั่นสะเทือนสูง เพื่อให้สอดคล้องกับความถี่มิติที่สูงขึ้น เป็นการเปลี่ยนจากการรับรู้แบบ3มิติ ซึ่งมีคุณลักษณะที่เป็นความเป็นคู่ การแยกจาก และทางกายภาพ มาเป็นจิตสำนึกแบบ5มิติ ซึ่งมีคุณลักษณะเป็นเอกภาพและจิตวิญญาณ โลกในฐานะสิ่งมีชีวิตกำลังพัฒนา ขยายจิตสำนึกของมัน และเคลื่อนเข้าสู่สภาวะการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น เหมือนกับหนอนผีเสื้อที่กลายร่างเป็นผีเสื้อ สัญญาณของการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลก มีสัญญาณหลายอย่างที่บ่งบอกถึงกระบวนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งรวมถึงความไม่สงบทั่วโลก ที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบสภาพอากาศ และความรู้สึกว่าเวลาเร็วขึ้น ในระดับที่ลึกยิ่งขึ้น บุคคลจำนวนมากกำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกส่วนบุคคล รวมถึงสัญชาตญาณที่เพิ่มมากขึ้น มีความปรารถนาในความถูกต้องที่เพิ่มมากขึ้น และความรู้สึกเชื่อมโยงกับทุกชีวิตมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นข้อบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงและแรงสั่นสะเทือนของโลก และการตื่นตัวของจิตสำนึกส่วนรวม ผลกระทบต่อมนุษยชาติ การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลก มีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อมนุษยชาติ ขณะที่โลกเคลื่อนตัวขึ้น ประชากรของมันก็ต้องสูงขึ้นเช่นกัน ซึ่งหมายความว่าเราแต่ละคนได้รับเชิญให้เข้าสู่กระบวนการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ส่วนบุคคล เพิ่มความสั่นสะเทือนขยายจิตสำนึกของเรา และยอมรับวิถีความเป็นอยู่ที่เป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป อาจเกี่ยวข้องกับการปล่อยรูปแบบเก่าๆ การเผชิญหน้ากับเงาในตัวเรา และการก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอน และการเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตาม ผลลัพธ์สุดท้ายคือการเปลี่ยนไปสู่สภาวะจิตสำนึก ความสามัคคี และความรักที่สูงขึ้น ขั้นตอนต่อไปในการเดินทางสู่สวรรค์ของเรา ในขณะที่เราเดินทางต่อไปบนเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ มีขั้นตอนสำคัญ 2-3 ขั้นตอน ที่เราสามารถทำได้ในฐานะปัจเจกบุคคล เพื่อช่วยในกระบวนการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ส่วนบุคคลของเรา และมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงโดยรวม โดยยอมรับการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคล การเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลเป็นรากฐานสำคัญของกระบวนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ มันเกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยความเชื่อและรูปแบบเก่าๆ ที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป และเปิดรับวิธีคิดใหม่ๆ และขยายจิตสำนึกของเราให้สูงขึ้น สิ่งนี้อาจเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติต่างๆ เช่น การทำสมาธิ การเจริญสติ และการไตร่ตรองตนเอง ส่งเสริมจิตสำนึกความสามัคคี เมื่อเราก้าวไปสู่สภาวะการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น แนวคิดเรื่องการแยกจากกันก็กลายเป็นกระบวนทัศน์ที่ล้าสมัย การเปิดรับจิตสำนึกสูงที่เป็นเอกภาพ หมายถึงการตระหนักถึงความเชื่อมโยงระหว่างเรา และส่งเสริมความรู้สึกรัก และความเห็นอกเห็นใจต่อสรรพสัตว์ ปลูกฝังความยืดหยุ่น การเดินทางสู่สวรรค์ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป อาจเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาของความไม่แน่นอน และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การปลูกฝังความยืดหยุ่น ช่วยให้เราก้าวผ่านความท้าทายเหล่านี้ และก้าวไปข้างหน้าต่อไป ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับแนวทางปฏิบัติต่างๆ เช่น การดูแลตนเอง การรักษาทัศนคติเชิงบวก และการแสวงหาการสนับสนุนจากชุมชนที่มีความคิดเหมือนกัน มีส่วนร่วมในการบริการแก่ผู้อื่น ขณะที่เราปลูกจิตสำนึก เรามักจะได้รับเรียกให้รับใช้ผู้อื่นในระดับหนึ่ง บริการนี้สามารถมีหลายรูปแบบ ตั้งแต่การช่วยเหลือบุคคลในชุมชนท้องถิ่นของเรา ไปจนถึงการทำงานเพื่อจุดประสงค์ระดับโลกที่โดนใจเรา ด้วยการมีส่วนร่วมในการรับใช้ เราไม่เพียงแต่มีส่วนช่วยในการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์โดยรวมเท่านั้น แต่ยังเติบโตทางจิตวิญญาณส่วนตัวของเราต่อไปอีกด้วย พลังแสงที่มองไม่เห็นในที่ทำงาน ขณะที่เราเพิ่มการสั่นสะเทือนและปรับให้สอดคล้องกับความถี่มิติที่สูงขึ้น เรากำลังเริ่มเข้าถึงศักยภาพและความเป็นไปได้ ที่ก่อนหน้านี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เรากำลังเคลื่อนจากสภาวะแห่งการแยก และความเป็นคู่ไปสู่สภาวะแห่งความสามัคคี และความสามัคคี จากสภาวะการรับรู้ที่จำกัด ไปสู่สภาวะของจิตสำนึกที่ขยายออกไป ในขณะที่เราเดินทางผ่านเส้นทางการเปลี่ยนแปลง ของการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลก ก็มีพลังแสงที่มองไม่เห็นกำลังทำงานอยู่ ซึ่งช่วยนำทางและมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ พลังเหล่านี้ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับมิติที่สูงกว่า ที่เป็นเครื่องนำทางจิตวิญญาณ หรือจิตสำนึกสากล กำลังเตรียมการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของเรา ผลักเราไปสู่สภาวะการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และจิตสำนึกที่ขยายออกไป การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลก มาพร้อมกับการทำงานของพลังแสงที่มองไม่เห็น กำลังสร้างความรู้สึกคาดหวัง และความตื่นเต้นอย่างลึกซึ้ง ความคาดหวังนี้เกิดขึ้นจากความเข้าใจที่ว่า เมื่อเราขึ้นไป เรากำลังก้าวไปสู่การเปิดเผยครั้งยิ่งใหญ่ที่รอมนุษยชาติอยู่ เรากำลังใกล้เข้าสู่ยุคใหม่ของมนุษยชาติ อย่างไรก็ตาม พลังที่มองไม่เห็นเหล่านี้ ไม่ได้อยู่ที่นั่น เพื่อกำหนดการเดินทางของเรา หรือกำหนดเส้นทางที่กำหนดไว้ล่วงหน้า พวกเขาอยู่ที่นั่นเพื่อสนับสนุนและชี้แนะเรา ในขณะที่เราตัดสินใจเลือก เรียนรู้บทเรียนของเราเอง และกำหนดรูปแบบความเป็นจริงของเราในท้ายที่สุด ในแง่นี้ กระบวนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ไม่ใช่เพียงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งที่เรามีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน ซึ่งได้รับคำแนะนำจากพลังอันละเอียดอ่อน แต่ลึกซึ้งที่มองไม่เห็นเหล่านี้ ในขณะที่พลังแสงเหล่านี้ยังคงมองไม่เห็น และส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกในอาณาจักรทางกายภาพ อิทธิพลของพวกเขามักจะถูกแยกแยะผ่านซิงโครไนซ์ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลที่ลึกซึ้ง บุคคลจำนวนมากที่อยู่ระหว่างกระบวนการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ ส่วนบุคคลรายงานว่า รู้สึกถึงการนำทางที่เพิ่มขึ้น ความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับตัวตนทางจิตวิญญาณของพวกเขา และความไว้วางใจที่เพิ่มมากขึ้นในการเดินทาง แม้จะอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนก็ตาม บทสรุป การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลก คือการเดินทางที่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่เพื่อโลก แต่สำหรับผู้อยู่อาศัยบนโลกทั้งหมดด้วย เป็นการเรียกจักรวาลให้ตื่นขึ้น อยู่เหนือกระบวนทัศน์เก่าของเรา และยอมรับวิถีใหม่ในการเป็น ซึ่งสะท้อนถึงศักยภาพสูงสุดของเรา ขณะที่เราจัดการกับการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจำไว้ว่า เช่นเดียวกับการเดินทางอื่นๆ ที่เต็มไปด้วย ทั้งความท้าทายและโอกาส แต่ด้วยการเปิดรับการเปลี่ยนแปลงด้วยใจ และความคิดที่เปิดกว้าง เราจะสามารถขับเคลื่อน คลื่นแห่งสวรรค์ไปสู่อนาคตที่สดใส และกลมกลืนมากขึ้น เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก